สวัสดีค่ะ สาวเลยในต่างแดนอังกฤษนะคะ คือช่อง Kapiew ร้อยเอ็ด Channel นะคะ มาพ้อกันตอน บ่ายๆนะคะบ่ายสองแล้ว เดี๋ยวหาหมองคุยกันคุยกัน Hello, how are you? <laughs> บ่ได้พ้อกันหลายมื้อนะคะบ่ได้พ้อกันหลายมื้อ How are you? สบายดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ คุณเปียเชอร์มันแม่อ่านอ่านถือบ่อ่านจำชื่อผิดนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะบ่ได้ไล่โดนนะคะ ไปทำงานกลับมาเมื่อยบ่มีแนวสิมาคุยสู่หมู่ฟัง เอ่อมาคุยเที่ยวสุดท้ายที่ว่านี่ที่ว่าไปเฮ็ดงานกลับมาเนาะวันนี้แต่งตัวสวยหน่อยนะคะ จะลงไปผับ <laughs> สามีสิลงพาไปดื่มนะคะ สิพาไปดื่ม อันนี้อากาศมันร้อนนะคะ สวัสดีนะครับ โอ้ย อ่านถึกบ่เนาะกันนภัทรแม่นบ่แม่บ้านอ่านถึกบ่สวัสดีนะคะ แต่งหน้าทาตาจักหน่อยตัว เออมาบอกเรื่องการวิ่งนะคะที่ไปวิ่งไปวิ่งมานะคะ สวัสดีนะคะ คุณแก้ว สวัสดีค่ะ ที่ว่าช่วงนี้แม่บ้านไปวิ่งนะคะ ไปวิ่ง วิ่งออกกำลังกายนี่ล่ะยามมื้อเช้าถึงกลับมาจากเฮ็ดงานก็สิไปวิ่งกับลูกก็สิขนกันไปวิ่งที่เฮ็ดให้เบิ่งนี่ล่ะก็สิมีโค้ชว่าซั่น <laughs> มันอยู่ในแอปนี่ล่ะสิมีคนพาวิ่งเขาก็สิบอกว่าเอ่อคือจังว่าแม่บ้านก็บ่ได้วิ่งโดนแล้วจักว่าเท่าใดปีแล้วนะคะ คุณสวัสดีนะคะ คุณณัฐการ สวัสดีนะคะโอ้ยฮ้อน เขาก็สิเริ่มแรกเขาก็สิมีแอปบอกเฮาให้เฮา warm up คือว่าเดินสักก่อนห้านาทีเดินแล้วก็วิ่งจักหกสิบวินาทีคือแค่นาทีหนึ่งจังซี้นะแล้วก็เดิน ในในระยะเวลายี่สิบห้านาทีจังซี้นะ สวัสดีนะคะ คุณพรทิพย์สวัสดีค่ะ อันนี้แม่บ้านมาแนะนำกันคันผู้ใดอยากออกกำลังกายนะคะ คือแม่บ้าน <laughs> บ่ได้ออกโดนกะ ที่ออกกำลังกายบ่ได้เน้นว่าบ่ได้เน้นว่าต้องผอมนะคะ แต่แค่ว่าเน้นว่าสุขภาพดี ที่แม่บ้านออกกำลังกายจังซี้นะ เน้นสุขภาพดีกลับไปวิ่งไอ้เข้าอาทิตย์ที่สามแล้วนะคะ อาทิตย์ที่สามสิจบแล้วสิเข้าอาทิตย์ที่สี่นะคะกับอาทิตย์แรกเขาก็สิมีจังซี่ค่ะอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ที่สามของแม่บ้านนี่วิ่งนานขึ้นคือวิ่งสามนาทีก็คือจ็อกกิ้งนี่ล่ะเฮ็ดจ็อกกิ้งธรรมดาสามแต่ว่ากะน้ำหนักบ่ลดนะ <laughs> ไปสั่งไปสั่งเบิ่งแล้วน้ำหนักบ่ลดน้ำหนักเพิ่ม พ่อบ้านเลยบอกว่าบ่ต้องไปบ่ต้องไปโฟกัสหม่องน้ำหนัก สวัสดีนะคะคุณนาริสรานะคะแม่บ้านอ่านถึกบ่สวัสดีนะคะกับบ่ได้กับ น้ำหนักบ่ได้ลดน้ำหนักเพิ่มพ่อบ้านเลยว่าบ่ต้องไปโฟกัสหม่องน้ำหนักให้โฟกัสว่าส่วนลดของร่างกายเฮานี่ คือจังว่าสะโพกมันลดลงบ่ เอวเฮาลดลงบ่จั่งซี้นะเพราะว่าไขมันมันสิเปลี่ยนเป็นกล้ามเนื้อแล้วมันสิหนักขึ้นว่าซั่น แม่บ้านก็ลดการกินลงจักหน่อยก็สิ look healthy จักหน่อยนะอาจจะคล้ำขึ้น แล้วก็หน้าก็เข้าฝ้า <laughs> แบบ มันเข้าแต่ ดูสดใสนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ คุณออนชลีนะคะนูนานะคะสวัสดีค่ะกับ กับ มันกันแต่ว่ากะทาครีมอยู่แต่ว่าก็รู้อยู่คันบ่ตากแดดมันก็จางคันตากแดดมันก็เข้มขึ้นก็บ่ซีเรียสนะคะว่าฝ้าบ่ฝ้าจั่งซี้แต่รู้สึกว่าสุขภาพเฮาดีขึ้นรู้สึกว่า firm ว่าซั่นเถาะแม่บ้านเป็นคนมีสะโพกแต่ใดนะคะเป็นคนมีก้นเว้าง่ายว่าก้นใหญ่ ก็บ่ได้ เป็นอะไรที่ worry นะคะถึงสิบ่มีนมบ่มีแต่ว่ามีก้นก็โอเคอยู่นะคะ <laughs> บ่ได้เน้นบ่ได้ยากหม้องนี้สามีเราก็ ดีใจว่าเห็นเฮาออกกำลังกายจั่งซี้นะเราก็แนะนำวิธีการอันนี้ล่ะเพราะว่าเราก็เห็นแม่บ้านบ่ได้ออกกำลังกายโดนแล้วแล้วก็ที่สำคัญ แม่บ้านมีปัญหาเกี่ยวกับเอ่อ ความดันนะคะเป็นความดันต่ำแล้วก็อิหยังก็น้ำในหูไม่เท่ากันว่าซั่นต้องกินยา ต้องกินยานะคะแม่บ้านต้องกินยาแต่ว่าความดันนี่ก็หาได้กินบ่ได้ถึงกับกินยาดอกแต่ว่า ก็ว่าสินัดไปหาหมออยู่เพราะว่าช่วงนี้เป็น คือว่าหลายอายุเฮาหลายแล้วโรคเต้าลูกลูกหยังก็โรคมันก็รุมเร้าเฮาจั่งซี้นะแต่ว่าก็บ่ได้ถึงกับซีเรียสมากมายอิหยังดอกแต่ว่าก็แล้วก็เป็นโรคความดันต่ำแต่ใดแล้วอันความดันต่ำแต่ว่าโรคที่ว่าน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยมันเฮาก็เกิดขึ้นว่าซั่นเถาะ วันนี้นะคะเราใส่กระโปรงนะคะอาจสิดูดีขึ้นกว่าซุมื้อจักหน่อยนะคะธรรมดาก็อาจสิมาแบบผมเผาแบบบ่ได้นี่ รู้สึกว่าออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่าสดชื่นนะคะสดชื่นเดี๋ยวพาไปเบิ่งสามีกับลูกว่าเขาเฮ็ดอีหยังนะคะเขาก็เบิ่งหนังอยู่ใน มาทักทายกันแป๊บๆนะคะ หน้าบวมบวมบ่หน้าบวมบ่ <laughs> โซฟี say สวัสดีค่ะ Come on, stand up. I not push you yet. สวัสดีสวัสดีค่ะ Yeah.
Hello, สวัสดีค่ะ
อ่าลูกสาวก็ใหญ่ขึ้นหลายนะว่า Phil come stand here. How tall you are now? Come on then. Yeah, yeah.
Got long hair now.
Don't don't tiptoe. Don't tiptoe.
No, look at my long hair though.
No.
My long hair, look.
I do like this นะ long hair ผมก็ยาวแล้วนะคะ มาอัปเดตชีวิต Wow, very long hair now.
I'm not talking about cooking.
Look lovely. And Matthew.
Guts.
Yeah,
This really is
Matthew taller. Yeah, I think he's
You are
he nearly taller than me now. ใกล้สิสูงกว่าแม่แล้วนะคะลูกชาย I believe this one is your pajamas top.
I don't know, but they're comfy.
<laughs> That one, that one, I, I'm not, I'm not
Oh, it's just a t-shirt.
It's a t-shirt, yes, but it's สามีกันนอนอยู่หันนะคะบ่ต้องไปถ่ายเบิ่งเล่าดอก
Still comfy.
เล่าอันนี้
He's happy with it.
อืม เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นบักพริกนะคะ
Summery.
อือฮึเดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นบักพริกที่แม่บ้านปลูกได้กิน วันนี้แดดดีมากนะคะ แดดร้อนมากด้วย ตากแดดย่านแหล่ <laughs> เว่าหยอกซื่อๆนะคะอย่ามาหัวซาแม่บ้านดิแม่บ้านสิพาเบิ่งต้นบักพริกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้นบักพริกจำได้อู้มันมันแห้งจำได้บ่คะต้นบักพริกที่แม่บ้านปลูกเองนี่ มันกำลังเป็นดอกนะคะ นี่มันกำลังเป็นดอก นี่นี่เป็นดอก อันนี้ต้นบักพริกที่ปลูกนะคะใหญ่หลายแล้วนะคะสิได้กินหมากย้อนอยู่เด้ อันนี้ต้นบักพริกซื้อซื้อมาเองนะคะ ต้นบักพริกซื้อมันมีมีหน่วยแล้ว อันนี้ต้นมะเขือเทศ อันนี้ต้นมะเขือเทศนะคะ ต้นมะเขือเทศก็กำลังเป็นลูกนะคะ อันนี้ใบบัวบกนะคะผักนอก อันนี้ต้นมะเขือ รู้สึกว่างามมาก ต้นมะเขือนี่งามสวยงามมีแต่ใบ อันนี้ต้นเอ่ออหย่างก็ใบโหระพานะคะ อันนี้ผักแพรวผักแพรวแม่บ้าน แม่บ้านแยกกระถาง แยกกระถางกันนี่โอ้บ้านหุ้มกดผิด อันนี้หลังบ้านนะคะหลังบ้านโอ๊ยร้อนจังเลย นั่งคุยอยู่นี่ก็นั่งคุยอยู่นี่ สวัสดีนะคะ คุณวันชัยนะคะ สวัสดีค่ะวงชัยแม่บ้านอ่านถึกบอกกับอากาศดีอากาศร้อนนะคะ กับบริหันได้ไปใส่ดอกประมาณรอเอ่อสิ้นเดือนค่อยสิไปเที่ยวกันนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านอยู่ นั่งอยู่ห้องนี้ก็ฮ้อนป้าป้าเขาไปนั่งอยู่ข้างใน บ้านมันหลังน้อยบ่มีหมองสิอันนี้ คุยกันเลทนะคะ อันนี้ก็สิเตรียมไปไป holiday ที่จะไปเที่ยว แต่ว่าฮั่นยังฮั่นได้ไป เดี๋ยวจักหน่อยค่อยสิไปนะคะ ตอนนี้ห้องกระบายสองนะคะเพิ่งบ่ายสอง อันนี้ก็มุม TikTok แม่บ้านตัวนี้ มุมเต้น TikTok ไปเต้นอยู่ข้างในเขาหนวกหู พรพันธ์นะคะ สวัสดีค่ะ พี่พรพันธ์จาก ยู เอส เอ จากพี่หน่อย โอ้ สวัสดีค่ะพี่หน่อย คุณพิรพัฒน์นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง จักโมงแล้วอยู่อังกฤษว่าสันคุณสวัสดีนะคะ คุณสมพร ตอนนี้บ่ายสองสิบนาทีนะคะบ่ายสองสิบนาที แต่งตัวยังสีเนาะค่อยสมมาขายเครื่องสำอางแน่นอนแมันบ่ <laughs> บ่แต่งตัวหลายก็มาขายของมันก็บ่คือเนาะอ่า ตอนนี้แม่บ้านขายเอวอนนะคะขายเอวอนทำงานพร้อมนั่นล่ะแต่ว่าเอวอนเป็นขายเสริมซื่อๆจังซี่นะหาแนวให้อันนี้ แต่ว่าก็บ่ได้ขายเป็นจริงเป็นจังมากมายอีหยังแต่ตอนนี้ก็แต่ว่าอัน มันบ่ค่อยได้ไปไสค่ะได้ออกบ้านเนาะโดนค่อยได้แต่งตัว <laughs> ดีดาดีดาตัวกันสิได้ออกบ้าน ไปฟังดนตรีนะคะ เพราะว่าอยู่ผับ ผับที่แม่บ้านอยู่ หมู่บ้านที่แม่บ้านอยู่เขามีสามผับนะคะ ตอนนี้เขากำลังเปิด เปิด ถามว่าคนไปผับคำใส่หน้ากากบ่เขาบ่ใส่หน้ากากนะคะ เขาก็บ่ใส่แต่ว่าเขาสิมีระยะห่าง social distancing สินะ ประมาณนั่งห่างกันจักหน่อย มันมีอยู่สามผับ มันก็เลยมีตัวเลือกหลายให้ไปนั่งกันสิมักกันสิมาถามแม่บ้านว่าเป็นหยังคือมักไปผับแท้คือเว้าขึ้นแม่มใดคือไปตะผับไปตะผับว่าซั่นก็คือสิว่าจั่งซี้เนาะเพราะว่าแม่บ้านมีมีเพื่อนเพิ่นเว้ากับแม่บ้านอุ้ยขอบคุณนะคะ คุณนิ่มประจีน send fifty ห้าสิบ star ให้แม่บ้านอ้ายตายแล้ว <laughs> ดีใจ ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ขอบคุณหลายๆนะคะที่ donate for our channel ว่าสันที่จริงช่องแม่บ้านก็บ่มีหยังดอกสิได้แต่งตัวดีๆตัวบาดนี่แต่งตัวดีๆก็มีคน donate ให้ <laughs> ว่าเป็นหยังแม่บ้านค่อยมักไปผับจังซี่นะคันบ้านเฮามันก็สิเป็นอะไรที่ว่าไปหากินข้าวข้างนอก แล้วก็สิมีดื่มไปคือสิไปชายทะเลมีนั่นมีนี่จังซี่นะ แต่ว่าอยู่นี่ แต่ว่าอยู่นี่คือว่ามันมันสิแพงคันสิไปชายทะเลส่วนมากนี่ เขาสิห่อปิกนิกไปกินเองคันสิไปซื้อดื่มซื้อหยังก็สิไปซื้อหน่อยๆสิกะว่าไปหากินหนาก็สิสิยากจังซี่นะ สวัสดีนะคะยายดวง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวไปไปบอกลูกสาวก่อน Somebody noted our channel, my channel fifty star. And I give the money to my channel. How much? It's not a lot, but it's the first time. ดาดากลับมาแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ ผู้ใดมีอิหยังอยากถามอยากบอกแม่บ้านบอกมาถามมานะคะ เอ่อ และที่สำคัญคือไลฟ์สไตล์ชีวิตของแม่บ้านแม่บ้านกับสามีก็เฮ็ดงานจันทร์ถึงศุกร์จังซี่นะเสาร์อาทิตย์มันก็เลยเป็นช่วงอะไรที่ว่า relax แล้วแม่บ้านก็บ่ค่อยได้ไป อีหยังคือหมู่ผู้อื่นเพิ่นคือว่าอ่าชวนหมู่มากินข้าวเฮ็ดอาหารจังซี่นะมันสิเป็นแบบว่ามันมันไกลหมู่บ่ได้อยู่กับอันนี้ลูกก็ใหญ่แล้วจังซี่นะก็เลยบ่ได้นี่ก็เลยสิ การไปผับก็เลยการเป็นผ่อนคลายของครอบครัวของแม่บ้านคือว่าเขามีดนตรีแม่บ้านก็สิพาลูกไป ไปนี่ก็สิแต่งกระเป๋าไปก็มีกระเป๋าเกมกระเป๋านั่นกระเป๋านี่ให้ลูกเล่นให้เขาบ่เบื่อจังซี่นะ อุ้ยขอบคุณหลายๆนะคะ คุณนิ่มประจีนครั้งแรกนะคะ ที่ได้ star นะคะ <laughs> แม่บ้านบ่เคยได้ star จักเทื่อตั้งแต่อันนี้เฮ็ดอันนี้มานะคะก็ว่าบานาก็สิได้ แต่งตัวดีๆมาอยู่ดอกก็สิมีผู้อันให้ star <laughs> แต่เดี๋ยวแม่บ้านสิพยายามช่วงนี้แม่บ้านก็บ่ได้อัดคลิปวิดีโออีหยังนะคะ เพราะว่า มันมันมีความรู้สึกตัวแม่บ้านเองนี่ล่ะ มีความรู้สึกว่า เฮาบ่ได้เฮ็ดอีหยังใหม่ๆจังซี้นะคันแม่บ้านไปเที่ยวแม่บ้านก็สิพยายามอัดคลิปวิดีโออยู่ดอก แต่ว่าตอนนี้ตามธรรมดามันก็สิได้เป็นนั่นเป็นนี่ดูคันมันบ่มีโควิดก็สิได้พากันไปเที่ยวบ่อยอยู่จังซี้นะแต่ว่าช่วงนี้มันก็มีโควิด มันก็บ่ค่อยได้ไปไส แต่ว่าวันอังคารนี่ว่าสิพาลูกไปทะเลอยู่แต่แม่บ้านอาทิตย์หน้าแม่บ้านเฮ็ดงานอยู่สามคืนต่อกันนะคะสามคืนต่อกันแม่บ้านก็ยังกลับไปเฮ็ดงานอยู่นะคะเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลคือเก่าน่ะเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลกะ แต่ว่า อ่า คันมีเพื่อนถามว่าโควิดอยู่แถวที่แม่บ้านอยู่เป็นจั่งใดมันก็ยังบ่ มันก็เริ่มกำลังมีหยังก็เอ่อ มีระระลอกสองจังซี้นะเพราะว่าเขาเขาเพิ่มให้ไปเที่ยวจังซี้แม่นบ่ล่ะแต่ว่าเอ่อเมืองที่แม่บ้านอยู่ส่วนมาก คน local เขาก็บ่ได้ติดอีหยังดอกเพราะมันบ่ได้อยู่ทางที่ว่าเป็นคันนี้แต่ว่าคันนักท่องเที่ยวกลับมาจังซี้มันก็สิมีโอกาสได้ติดหลายจังซี้นะก็รักษาสุขภาพกันสุผู้สุคนนะคะเนาะ ตอนเก็บตอนเก็บแบล็คเบอร์รี่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าแมทธิวเบื่อว่าซั่นบ่บ่มัก จังซี้แต่ว่าแม่บ้านกับลูกสาวมักไปเก็บอันแบล็คเบอร์รี่ ที่ว่ามาเฮ็ดพายนะคะ ที่ว่าเฮ็ดแบล็คเบอร์รี่พาย มันบ่ได้หวานนะคะ เห็นเป็นลูกดำๆอ่ะ มันบ่หวานมันสิเป็นมันสิเป็น ราสเบอร์รี่ก็บ่หวานนะมันสิออกเปรี้ยวๆสมหวานปะแล่มปะแล่มบ่หวานมาก มันบ่ได้หวานคือองุ่นนะคะ แล้วก็ มันก็บ่ได้หวานคือสตรอเบอรี่พร้อม มันสิออกเปรี้ยวหลาย มันสิเป็นเม็ดน้อยๆมันสิเป็นคือจังราสเบอร์รี่เป็นคือเป็นตุ่มๆน่ะแต่ว่ามันสิมีเม็ดเม็ดมันก็บ่ได้เม็ดแข็งอีหยังแต่มันสิเป็นเม็ดน้อยๆมันสิออก มันสิออกเปรี้ยวหลายกว่าหวานยามเฮามาเฮ็ดกิน ส่วนมากที่ว่ายามฝรั่งเขามาเฮ็ดผสมเกี่ยวกับเอ่อ เค้กอีหยังสิเขาสิใส่หน่อยๆใส่เป็นประดับมันสินะส่วนมากเพราะว่ามันเปรี้ยวมันส้มนะคะลูกราสเบอร์เอ่อแบล็คเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ส่วนมากเขาต้องปลูกเอา แต่ว่าแบล็คแบล็คเบอร์รี่นี่มันเกิดตามป่าบ้านเฮาก็คือจัง ต้นอีหยังดอกหลายๆ บักหมากอีหยังที่เกิดตามป่าหลายๆนะบักคันว่าบักเล็บแมวมันก็บ่ได้ มันก็มีหนามคือกันนะ <laughs> ต้นมันก็มีหนามก็เก็บยากคือกันประมาณนั้นล่ะ มีอะไรมีใครอยากคุยด้วยไหมคะ มีผู้ใดสิถามมีหยังแม่บ้านบ่ได้แม่บ้านสิปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปค่อยไป เบิ่งกันเนาะ ชีวิตแม่บ้านก็ชีวิตเป็นชีวิตง่ายๆนี่แหละที่ว่าถามว่าคือบ่เฮ็ดกับข้าวโชว์อีหยังแน่ เอ่อ มันเฮ็ดแต่แนวเก่าแหม <laughs> มันบ่มีอะไรสวัสดีนะคะ คุณหนูหน่อยนะคะ มันบ่ได้เฮ็ดเอ่อแล้วก็เฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยได้ค่อยเฮ็ดเก่งอิหยังก็ดอกแต่ว่าคันมันก็เฮ็ดโชว์อยู่จั่งซี้นะ แต่ว่าบ่ได้นี่ สวัสดีนะคะ คุณนิ่มประจีนนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่ติดตามที่เบิ่งสาวร้อยเอ็ด สาวร้อยเอ็ดก็บ่ได้มีอิหยังหลายดอกมือมันก็ให้เฮ็ดคลิปดู มื้อใด get bored ก็สิเห็นแม่บ้านลงคลิปดูอยู่ คันบ่ได้เห็นลงคลิปดูแสดงว่ามีแนวเฮ็ดหลายแล้วก็ยากจังซี้นะ มีแนวเฮ็ดละก็ลางเทื่อออกไปข้างนอกมันก็ไปแบบ ไม่ต้องไประวังจังซี้นะก็เลยบ่ได้แม่อัดคลิปมันบ่ได้ไปเที่ยวมื้อใดยามใดไปเที่ยวก็สิอัดคลิปให้เบิ่งนะคะ ตอนนี้อากาศกำลังดีมากๆเลยนะคะร้อน เลียย้อนอันกล้องนี่รู้สึกว่ากล้องมันตัวนะที่จริงมันบ่ขาวปานนั้นนะคะ ตัวจริงก็กระดำอยู่กับ สีแหล่แหล่แหล่ <laughs> สีน้ำตาลอยู่นะคะกล้องมันอยากตัวอยู่มันมันเป็นคือยังขาวแต่บ่ได้ขาวนะคะ ก็ขอให้มีความสุขหลายๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ลูกสาวลูกชายเขาก็เริ่มใหญ่แล้ว แมทธิวสิขึ้นมหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยววันจันทร์นี้สิได้พาไปซื้อชุดนักเรียนใหม่ เดี๋ยวคนสิพาไปเบิ่งอยู่ร้านนะคะ แม่บ้านอัดคลิปได้แม่บ้านจะอัดคลิปให้เบิ่งนะคะ เป็น เอ่อซื้อชุดเอ่อ เข้ามหนึ่งแมทธิวก็สิเข้ามหนึ่งแล้วสิสูงกว่าแม่แล้ว โซฟี่ก็สิขึ้นปห้าแล้วนะคะ เปิดเทอมนี่ก็สิขึ้นปห้า พอกันไหมนะคะ ขอมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ